สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีข่าวมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 1 พฤษภาคมของทุกปีนะคะ ซึ่งตรงกับวันแรงงาน วันนี้นะคะ ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ปราศรัยส่งสารถึงวันแรงงานให้ประชาชนคนไทยค่ะ รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นสามารถติดตามรับฟังกันได้นะคะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกท่านมากค่ะที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆ ข้อมูลดีๆของโครงการรัฐบาลตอนต่อไปนะคะ
สวัสดีพี่น้องแรงงานที่รักทุกคน เนื่องในโอกาสวันแรงงานแห่งชาติวันที่ 1 พฤษภาคม 2565 ผมขอส่งความรักความปรารถนาดีมายังพี่น้องแรงงานไทยทุกคน และขอขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศไทย ให้มีความเจริญก้าวหน้าอย่างเข้มแข็งตลอดมา รัฐบาลเห็นถึงความสำคัญของการเสริมสร้างศักยภาพแรงงานไทยในทุกมิติ ให้มีความพร้อมต่อการทำงานในศตวรรษที่ 21 จากความผันแปรทางเศรษฐกิจ สังคม สาธารณสุข และสิ่งแวดล้อม ที่ส่งผลให้เทคโนโลยีดิจิทัลและนวัตกรรมเข้ามีบทบาทต่อการทำงานและการขับเคลื่อน ภาคการผลิตและการบริการ รัฐบาลจึงได้สนับสนุนการยกระดับทักษะ และความสามารถด้านเทคโนโลยีให้แก่พี่น้องแรงงานไทย ซึ่งสอดคล้องต่อความต้องการของตลาดแรงงานระดับสากล อีกทั้งยังมุ่งมั่นส่งเสริม และพัฒนาคุณภาพแรงงานไทย สู่การเป็นแรงงานฝีมือระดับสูง เพื่อสร้างโอกาสให้พี่น้องแรงงานสามารถเข้าถึงการจ้างงาน และการมีงานทำอย่างเท่าเทียม และจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่ยังไม่คลี่คลาย รัฐบาลมีความห่วงใยในความปลอดภัยด้านสุขภาพอนามัยของพี่น้องแรงงานและประชาชนทุกคนเป็นอย่างยิ่ง จึงได้ดำเนินมาตรการต่างๆ เพื่อควบคุมสกัดกั้น และป้องกันการแพร่ระบาดของโรคตลอดมา อีกทั้งยังได้ขับเคลื่อนมาตรการช่วยเหลือ และเยียวยาให้แก่ผู้ใช้แรงงานที่ได้รับผลกระทบ จากการแพร่ระบาดทั้งแรงงานในระบบ แรงงานนอกระบบ และแรงงานกลุ่มเปราะบาง เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องแรงงาน ผ่านมาตรการและโครงการต่างๆ นอกจากนี้รัฐบาลได้ตระหนักถึงการยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องแรงงานให้มีสิทธิ สวัสดิการและความเสมอภาคในการทำงาน จึงได้ให้ความสำคัญกับการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด และให้ความช่วยเหลือแรงงานกรณีถูกเลิกจ้าง และการบริหารจัดการแรงงานข้ามชาติ ให้ทำงานอย่างถูกต้องตามกฎหมาย รวมถึงการช่วยเหลือผู้ประกอบการโดยเฉพาะธุรกิจ SME ที่รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ควบคู่กับการกระตุ้นเศรษฐกิจ สร้างโอกาสทางการค้าและการลงทุน ทั้งนี้เพื่อให้ภาคธุรกิจสามารถฟื้นคืนกิจการ ผู้ใช้แรงงานได้กลับเข้าสู่ระบบการจ้างงานตามปกติ และสามารถก้าวผ่านวิกฤตโควิด -19 ไปได้ด้วยกัน โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง อย่างไรก็ดี ผมขอให้พี่น้องแรงงานทุกคนดูแลรักษาสุขภาพ และป้องกันตนเองให้ห่างไกลจากโรคระบาด เพื่อให้พี่น้องแรงงานสามารถทำงานและดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข ในโอกาสวันแรงงานแห่งชาติ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากล อีกทั้งพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้พี่น้องแรงงานพร้อมทั้งครอบครัว จงประสบแต่ความสุขความเจริญ มีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็ง และสำเร็จผล ในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการ เพื่อร่วมกันเป็นพลังสำคัญ ในการขับเคลื่อนประเทศไทยให้มีความเจริญก้าวหน้าอย่างมั่นคงสืบไปขอบคุณครับ
จบไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับคลิปคำปราศัยของท่านนายกรัฐมนตรีที่เรานำมาฝากกัน ทุกท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโครงการของรัฐบาลต่างๆ ได้ก่อนใครที่ทางช่องทางนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับฟังเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ